สวัสดีชาวราศีกรกฎนะครับ ในวันที่ 26 ตุลาคม 2568 เวลา 8.39 น.ที่ผ่านมา ดาวอังคารนะครับทำการโคจรย้ายราศีจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิก การที่ดาวอังคารนะครับ ดาวแห่งพลังงาน การต่อสู้และความขัดแย้งโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก ซึ่งเป็นเรือนที่ 5 ของชาวราศีกรกฎนะครับ ในทางโหราศาสตร์เรียกเรือนที่ 5 นี้ว่าภพปุตตะนะครับ ซึ่งจะส่งผลในด้านต่างๆของชาวราศีกรกฎดังนี้นะครับ 1. ด้านความรักและความโรแมนติกนะครับ ในช่วงเวลา 45 วันของการโคจรของดาวในครั้งนี้นะครับ ชาวราศีกรกฎนะครับ ในเรื่องของความรักจะโดดเด่นและ เร่าร้อนเป็นพิเศษนะครับ นี่คือหนึ่งในราศีที่ได้รับผลดีในเรื่องของความรักมากที่สุดในช่วงนี้ตามคำทำนายนะครับความรักสำหรับคนโสดจะเข้ามาอย่างรวดเร็วและร้อนแรง มีโอกาสที่จะเจอคนที่ถูกใจ และพัฒนาความสัมพันธ์อย่างก้าวกระโดดไปถึงเป็นแฟนกันได้นะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักความสัมพันธ์ก็จะมีความกระตือรือร้นและเร่าร้อนมากขึ้น แต่ก็ต้องระวังความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเช่นกันนะครับ ที่อาจจะเกิดจากความใจร้อนหรือการเรียกร้องความสนใจจากคนรักจนมากเกินไปนะครับ หลายๆท่านนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภหรือ การสนับสนุนที่ดีจากคนรักคู่ครองและบุตรหลานอีกด้วยนะครับ ในช่วงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นจังหวะที่ดีของดวงความรักสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงเวลา 45 วันนี้นะครับ ด้านที่ 2 คือด้านความคิดสร้างสรรค์และการลงทุนนะครับ ในช่วงเวลาของการโคจรของดวงดาวในครั้งนี้นะครับ ชาวราศีกรกฎจะเกิดความคิดสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจ ท่านจะมีพลังงานและความมุ่งมั่นสูงในการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ โครงการใหม่ๆ หรือความสนใจงานอดิเรกใหม่ๆเข้ามานะครับ ถือได้ว่าจะมีความกล้าหาญในการลงทุนหรือเก็งกำไรมากขึ้น ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ดีหากใช้ความรอบคอบประกอบด้วยนะครับ แต่หากประมาทก็อาจจะนำมาซึ่งความเสียหายได้ ควรใช้วิจารณญาณความ ข้อมูลต่างๆ วิเคราะห์ต่างๆ ก่อนจะลงทุนอะไรนะครับ แต่โอกาสที่จะเกิดความสำเร็จเก็งกำไรได้มีสูงนะครับ ชาวราศีกรกฎต้องใช้พลังงานในการดูแลบุตรหลานเป็นพิเศษในช่วงนี้ เพราะอาจจะมีเรื่องต้องตัดสินใจเกี่ยวกับบุตรหลานนะครับ หรือต้องใช้ความเด็ดขาดในการฝึกฝนสั่งสอนลูกเต้าเป็นต้นนะครับ ด้านที่ 3 คือคำแนะนำพิเศษนะครับ ในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎใช้พลังงานแบบสร้างสรรค์นะครับ ควรจะเปลี่ยนพลังงานที่ดุดันของดาวอังคาร ให้ไปสู่การสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆออกมา หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ จะเป็นการดีนะครับ และก็พยายามใจเย็นในเรื่องของความรักให้มากๆนะครับ แม้ว่าความรักจะมีความเร่าร้อนจะมีความโดดเด่น แต่ควรใช้ความอ่อนโยนตามธรรมชาติของชาวราศีกรกฎเอง ในการประคับประคองความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับ ไม่ควรใช้อารมณ์หรือความรุนแรงในการแก้ไขปัญหาต่างๆ หากมีปัญหาควรจะหันหน้าเข้าหากันนะครับ พยายามใช้ความใจเย็นพูดคุยกันถึงปัญหาหาวิธีหาทางออกร่วมกันจะดีที่สุดนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎนะครับที่เข้ามารับฟังจงเกิดความโชคดีนะครับ ถ้าคิดจะลงทุนก็ขอให้เกิดความสำเร็จได้ผลกำไรงอกงามในช่วงที่มีการโคจรของดาวอังคารในช่วง 45 วันนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ
และข้อความต่อจากนี้เป็นข้อความที่จะให้กำลังใจท่าน หรือใครก็ตามที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก แด่ท่านในวันที่รู้สึกเหนื่อยล้าและท้อแท้ ท่านอาจกำลังรู้สึกเหมือนกำลังแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า ความเหนื่อยล้ามันเกาะกุมหัวใจ ปัญหาต่างๆดูเหมือนจะวิ่งเข้ามาหาท่านจากทุกทิศทุกทาง จนไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน ความรู้สึกท้อหรือหมดแรง มันไม่ใช่เรื่องแปลก และท่านไม่ได้กำลังเผชิญมันอยู่เพียงลำพัง อยากให้ท่านได้รู้ไว้ว่า การที่ท่านรู้สึกเหนื่อย ไม่ได้แปลว่าท่านอ่อนแอ แต่มันเป็นเพียงสัญญาณบอกว่า ท่านได้พยายามอย่างหนักมานาน ท่านได้ต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆ ด้วยความอดทนมาตลอด และตอนนี้ร่างกายและจิตใจของท่านแค่กำลังส่งสัญญาณว่า ฉันต้องการการดูแล ในวันที่พายุโหมกระหน่ำแบบนี้ สิ่งแรกที่อยากให้ท่านทำคือ 1. หยุดพักและหายใจลึกๆ บางครั้งเรามัวแต่วิ่งหนีปัญหา จนลืมไปว่าเราก็ต้องการเวลาที่จะหยุดนิ่ง อนุญาตให้ตัวเองได้พักจริงๆ วางทุกอย่างลงสักครู่ ไม่ต้องรู้สึกผิดที่จะทำแบบนั้น การพักผ่อนไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการชาร์จพลังเพื่อไปต่อ 2. ใจดีกับตัวเองให้มากๆ ในเวลาที่โลกรอบข้างดูจะใจร้ายกับเรา อย่างน้อยที่สุด เราต้องใจดีกับตัวเอง พูดกับตัวเองด้วยความใจดีด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยน เหมือนที่เราพูดกับเพื่อนสนิทที่กำลังเสียใจ บอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ เธอเก่งมากแล้ว ที่ผ่านมา มาได้ถึงขนาดนี้ 3. มองปัญหาให้เหมือนก้อนเมฆ ปัญหาที่ดูใหญ่โตและมืดมนในวันนี้ มันก็เปรียบเสมือนก้อนเมฆที่ลอยมาบดบังแสงอาทิตย์ แม้ตอนนี้มันจะดูน่ากลัว แต่เดี๋ยวมันก็จะลอยผ่านไป ไม่มีพายุลูกไหนที่คงอยู่ตลอดกาล แม้เมื่อมันผ่านไป ท้องฟ้าก็จะกลับมาสดใสอีกครั้ง 4. ย่อยปัญหาใหญ่ให้เป็นก้าวเล็กๆ ท่านไม่จำเป็นต้องแก้ไขทุกอย่างให้เสร็จภายในวันเดียว มันเป็นไปไม่ได้ และจะยิ่งทำให้ท่านท่วมท้น ลองมองปัญหาใหญ่ๆ แล้วซอยมันออกมาเป็นเป้าหมายเล็กๆ ที่ท่านพอจะจัดการได้ วันนี้ขอแค่ทำสิ่งนี้ให้เสร็จ แค่ก้าวเล็กๆหนึ่งก้าว ก็ถือเป็นความก้าวหน้าแล้ว 5. มองหาสิ่งดีๆรอบตัว แม้จะเล็กน้อยก็ตาม ในวันที่มืดมิดที่สุด ลองพยายามมองหาสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้ท่านยิ้มได้ เช่น กาแฟแก้วโปรดอร่อยๆ เพลงที่ท่านชอบ หรือแม้แต่การได้คุยกับใครสักคน สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ คือเชื้อเพลิงที่จะช่วยประคองหัวใจของท่านเอาไว้ จงจำไว้ว่า ท่านเคยผ่านเรื่องยากๆมาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วน ท่านมีความเข้มแข็งซ่อนอยู่ในตัวเองมากกว่าที่ท่านคิด วันนี้อาจจะหนัก พรุ่งนี้อาจจะยังต้องสู้ต่อ แต่อย่าเพิ่งหมดหวัง พักผ่อนให้เพียงพอ กอดตัวเองให้แน่นๆ และเมื่อท่านพร้อม ค่อยๆลุกขึ้นมาเดินต่อไปทีละก้าว อาจารย์ขอเป็นส่วนหนึ่ง ขอให้กำลังใจ ส่งกำลังใจตรงนี้ไปถึงสำหรับท่านที่กำลังท้อ ขอให้ผ่านพ้นปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ